สวัสดีครับ มื้อนี้เรามีเมนูครับ นึ่งปลานิลครับ นี่เราข้างดังไฟครับ ใส่ซึ้งครับ มื้อนี้ใส่ซึ้งนึ่งครับ เอาผักลงไปก่อน มีผักหลากหลายครับ บ่ว่าจะเป็นผักปังครับ อ่า ผักกาดดอกนะครับ ผักอีตู่นะครับ อืม บักงูเงี้ยวครับ แล้วก็มีเห็ดครับผม มีเห็ดใส่ลงไปก่อนเลยครับ นี่ นะครับ วันนี้เมนูนึ่งปลานิลครับ ใส่ผักหลายๆครับ ปลานิลน้อยๆผักหลายๆครับ ครับผมหลังจากนี้หม้อร้อนนะครับ ควันขึ้นแล้วครับ ใส่ผักแล้วครับ เราก็เอาปลานิลลงไปครับ นี่ปลานิลบ้านๆครับวันนี้ครับ ปลานิลบ้านครับ ตึกแหมาใหม่ๆครับ นี่ ใส่ลงไปครับ มื้อนี้เฮ็ดจุกๆห้าโตไปเลยครับ นี่ปลานิลสดๆครับ ห้าตัวไปเลย ตึกขึ้นมาใหม่ๆครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ นี่ใส่ลงไปเลย ปลานิลหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเครื่องตำลงไปใส่ลงไปครับ วันนี้เราจะกินนึ่งปลานิลนะครับ ข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วพริกนะครับ แจ่วพริก แจ่วพริกดิบครับมื้อนี้ นึ่งปลานิลข้าวเหนียวแจ่วพริกดิบครับ ส่ำนี้ล่ะครับ บัดนี้ก็รอให้มันสุกซื่อๆครับ ถ้าแต่มันสุกก็กินได้ครับ ผักเราจะใส่ข้างล่างไปก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำหมักปลามันไหลลงไปในหม้อหลายนะครับ มันจะบ่นัวนะครับ นี่ อ๋อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันต่อครับ เพิ่มโปรตีนลงไปอีกครับ ใส่เนื้อสามชั้นลงไปอีกครับ นี่ เพื่อความนัวนะครับ เพื่อความนัวครับ เนื้อสามชั้นใส่ลงไปอีกครับ เอาสุกแล้วจั่งมาเบิ่งเด้อเป็นจั่งใด บัดนี้สิไปตำแจ่วก่อนครับ ตำแจ่วบักพริกจี้ครับ จี้บักพริกครับ นี่มาตำเลยครับ นี่ครับตำ บ่ได้ตำ บ่ได้ตำแหลกเด้อพี่น้อง มันเป็นแตกๆเองครับ ต่อไปครับ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยเพื่อความนัวครับ น้ำปลาร้าสิริพร ธวัชบุรีร้อยเอ็ดเช่นเคยครับ นี่นี่นี่น้ำปลาร้าแซ่บนัวตราสิริพรครับ อืม ต่อไปครับ ขาดบ่ได้ครับ ผงนัว ผงนัวลงไปเลย ครับ แล้วก็บีบบักนาวครับ บีบมะนาวลงไป ปึ๊บ ตาม ตามไปด้วยน้ำปลาครับ จวกลงไปครับ เดี๋ยวจะเรา เราจั่งเอาน้ำต้มนึ่งปลาใส่จักหน่อยครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวรอน้ำต้มนึ่งปลาสักหน่อยครับ ได้แล้วครับ เจียวไว้ถ้าจ้ำนึ่งปลามื้อนี้ครับ นี่แจ่วจีครับ ใส่น้ำปลาร้าครับ เอาจะมาเบิ่งต่อครับ นี่สุกแล้วครับ มามามากินนำกันแซ่บๆนำกันครับ